เฮ้ยมีคนเตะจากกลางสนามเข้าไปเร็ว
เฮ้ยครึ่งสนาม หรือว่า
ยังไงกัน
หรือว่านี่คือ
กีฬามันๆซะด้วยอ่ะ
นี่คือโอของการหรือเปล่าเป็นเตะลูกตรงครึ่งสนาม
จริง นี่คือ skill ของผมเอง
นี่ว้ากัดนั่นแบบนี้เองกัดนั่นผักกาดที่รัก
ไอ้นี่ผมส่งออกข้างไปแล้ว
ลูกข้างลูกข้าง
ผมรอ
อ้าวเปลี่ยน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 เราเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เราเปลี่ยนมุม เราเปลี่ยนมุมเฮ้ย เราเปลี่ยนมุมเราเปลี่ยนมุมเฮ้ย
ไปแดงไปแดง
เฮ้ย
ไปแดง
เฮ้ย เย้
ทำไม Game นี้มันไวจังอะ
นี่ดู หมากิ้งไปซ้ายฮุบซ้ายฮุบ
จริง
สวน
ไปไม่เล่นแล้วเป็นนักพากย์ดีกว่า
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นบอลแล้วเล่นอย่างอื่น
ดาวซันโวแต่ไม่ใช่ทางของเรา